ท่านประธานอุ้ย พิจารณาอะไรอยู่เนาะ
ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้
เปิดเสียง เอาต่อละแม่ ได้แค่นี้เหรอคะ
สำนี้แหละโก
โอ้ยกำลังจะเพราะ หมดกันทีนี้
ส่วนมากมันจะเป็นอย่างเงี้ยโกของดีมันก็จะมีนิดหน่อย
หน่อยมาก
เวลาคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวคุณเห็นไหม
ค่ะ
คุณสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณบอกมันอร่อยมาก
อ่า
คุณจะเอาให้กินเป็นกะละมังไม่ได้โกคุณก็ต้องกินแค่ถ้วยเดียว
โอ้ยป่านก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วย20
เพลงก็เหมือนกัน
บาทนะนิดนิดเดียวเหรอ
ถูกต้อง แต่ถ้าคุณจะกินอีก
อ่า
ผมก็ร้องใหม่ให้อีก
อ่า แต่ได้แค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยเป็นตาสั่งเด้
ปรับ ขนาด สวัสดีเพื่อนครับนักหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็
ค่ะ
น
โอ้ยมาทำอะไรคะนี่
นี่โกยไหม นี่
ลูกๆเหรอคะ
ลูกๆทั้งนั้นเลย
โอ้ย
ส่วนที่อยู่ที่บ้าน3 คนอันนั้นเด็ก
เด็ก <laughs> เขียวสดใสดวงเทวามากเลย
ดวงสมพงษ์โก
อ่า
สดใสดวงเทวาอะไรล่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ดวงเทวาอันนั้นมันวงเทวัน
อ๋อ
อันนั้นมันกบสุธิราช
ผิดเหรอ ขอโทษค่ะ
เขียวนะดวงสดใส
อ่ะแล้วนี่ท่านประธานจะมาพูดเรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้โกะก่อน
เป็น
อัน
น้องอันก็เพราะนะ
มาเชื่อภาษาอังกฤษ
อัน
ไซเมอร์
ไม่เอา ไม่เอาไซเมอร์
เข้าเรื่องโกะเข้าเรื่องเดี๋ยวเขาหาว่าเนื้อหาน้อยอีก
ใช่
นะฮะยิ่งเขาอยู่ยิ่งเขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าพูดอะไรก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องสักที
คือคุณจะมาเอาอะไรกับชีวิตคนมีหนวดเนี่ย
เมื่อกี้เขาก็บอกว่าร้องแต่เพลงเมื่อกี้เพลงสั้นแล้ว
เพลงสั้นแล้วฮะลดให้แล้ววันนี้
ทีนี้ ก็พูดให้มันเข้าประเด็นเร็วๆค่ะ
พูดให้ครับประเด็นเร็วๆ คืออย่ามาจริงจังอะไรกับชีวิตคนมีหนวดอย่างผมเลย เอาแบบธรรมดาธรรมดาไป
<laughs> ค่ะ
เราก็นำเสนอไปให้พี่ๆได้รู้คือทุกที่มันมีสาระนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะได้สดใสกันในแต่ละวัน
ได้ยิ้มได้หัวไปด้วยกันอย่าไปเครียด
ใช่ใช่ฮะใช่อ่ะเนี่ยสาระวันนี้เรื่องอะไรโก
คือ เรื่องเกี่ยวกับมะเดื่ออุทุมพร
มะเดื่ออุทุมพรใช่
มีพี่เขาถามมาว่า
ว่า
ระหว่างตอที่เป็นต้นเพาะเมล็ดกับตอที่เป็นกิ่งตอนหรือกิ่งชามแบบไหนดีกว่ากัน
เพาะเมล็ด แบบไหนดีกว่ากัน ขอยืนก่อนเดี๋ยวกางเกงเอาดึงออกก่อน
ว่าในเรื่องของตออุทุมพรนะคะ
อ่ะนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมไปดูตัวอย่างก่อน
ค่ะ
เราต้องมีตัวอย่าง
นี
ผมให้คุณดูต้นนี้ก่อน
่ ค่ะ
ต้นนี้ผมให้คุณทายก่อนว่า เป็นไม้เมล็ดหรือเป็น กิ่งตอนหรือเป็นกิ่งปักชำ
ไม้เพาะเมล็ดค่ะ เดาว่าเป็นไม้เพาะเมล็ดเพราะว่าเห็นใบเบี้ยข้างล่างก็โอเคอยู่นะ
ต้นนี้นะ
น่าจะเป็นไม้เพาะเมล็ด
ดูเผินๆคือไม้เพาะเมล็ดใช่ไหมแต่ต้นนี้คือกิ่งตอนโก
ค่ะ เหรอ
ใช่
เนียนมาก
กิ่งตอนที่เนียนกริบเลยและ
ไม่เห็น รอยตอนตรงไหนเลยอะ
ถ้าไม่เห็นรอยตอนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวคุณรอผมแป๊บหนึ่งคุณสต็อปก่อน
อ่าฮะ โอเคค่ะ
กรรไกรมาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำให้เนียนคลิปอีกต้นหนึ่ง
ค่ะ
คุณก็ดูนะ
ค่ะ
วางต้นนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาที่ต้นนี้
ฮะ โอ
ต้น้นี้เป็นกิ่งตอนหรือต้นเพาะเมล็ดโกะ
ตัดออกไปอยู่หมัด
<laughs>
นั่นแหละกิ่งตอน
นี่คือกิ่งตอน
อ่ะ นี่ ตอ
เห็นไหมฮะ
รอยตอเดิมนะคะรอยตอนตอเดิมและอันนี้ก็คือ
อันนี้คือตอเดิม
หน่อใหม่ที่ขึ้นมา
และนี่ก็คือหน่อใหม่ที่ขึ้นมาจากตอนะ
เนียนมากท่านประธานมองไม่ออกเลย
มันก็ ไม่ได้แตกต่างจากอันนี้เลยเหมือนกันทุกประการฮะนี่
เหมือนกัน ค่ะ
มาเขี่ยให้ดูอีกวะนี่ มาดู
อ๋อไงตอเดิม
เห็นไหม เดี๋ยวไม่เชื่ออีกเดี๋ยวตัดให้ดู
แล้วแบบเพิ่มความเนียนด้วยการแอบเพาะเมล็ดไว้ตรงนี้ด้วย
เอาเมล็ดมาเพาะข้างบนอีก
<laughs> แหม
เห็นไหมเนียนไหม
เนียนมาก
อันนี้คือก็คือกิ่งตอน
ค่ะ
อันนี้ก็คือไม้
เพาะเมล็ด
เพาะเมล็ด
ค่ะ
และทีนี้ไม้เพาะเมล็ดกับกิ่งตอนที่เราบอกว่ามันแตกต่างกันมันแตกต่างกันตรงไหนคุณรู้ไหม
ไม่รู้เลยทีนี้
ที่แต่ว่าข้อแตกต่างของเขาก็คือ ไม้เมล็ดจะ
คนจะคิดว่าเป็นรากแก้วมีรากแก้ว
มีรากแก้วใช่ถูกต้องนะฮะความแตกต่างก็คือแตกต่างตรงนี้แหละก็คือแตกต่างกันตรงที่บอกว่าถ้าเป็นไม้เมล็ดเนี่ยจะมีรากแก้วนะครับจะมีรากแก้วทีนี้ผมก็จะให้ดูไม้เมล็ดที่เราเพาะ
ค่ะ
นี่คือไม้เมล็ดใช่ไหมโกะ
ค่ะ
แล้วไหนรากแก้ว
ก็มันอยู่ในถุงชำไง
แล้วทีนี้มันอยู่ในถุงชำแล้วทีนี้เราเวลาเราปลูกเด๋
ก็
คือรากแก้วเนี่ยการทำงานของรากแก้วก็คือถ้าสมมุติว่ามันไม่แทงทะลุออกมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะขดแล้วโก
อ๋อ
พอมันขดปุ๊บ
อืม
มันก็ไม่ได้แตกต่างจาก อันนี้แล้วทีเนี้ย
เท่ากับไม่มี
มันเหมือนกันมันก็เพราะว่ารากแก้วมันมีแค่นี้แค่ตรงเนี้ย
อ๋อ แต่มันก็จะแข็งแรงอยู่ได้เพราะว่ามันมีรากที่หากินอยู่ผิวดิน
รากที่หากินอยู่ผิวดินมันจะมีรากเมนรากเมนแตกออกมาปุ๊บนี่พวกนี้เป็นรากเมนเนี่ยรากใหญ่ๆเนี่ยก็
ค่ะ อืม
เห็นไหม
อ่ะสรุปแล้วก็คือถ้าจะเอาไปทำโตที่ดีนี่ก็คือ
สำหรับผม
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับผม
ค่ะ
ค่าเท่ากันนะฮะ
มีค่าเท่ากัน
มีค่าเท่ากันแต่ว่า
ขอเพียงแค่
อะไรนะฮะ
ขอเพียงแค่อะไรคะ
ขอเพียงแค่ว่าเขาแข็งแรงก็พอ
ให้รากแข็งแรง
ให้รากแข็งแรงถ้ารากแข็งแรงเนี่ยใช้ได้เหมือนกันผมเอาไปปลูกในแปลงเหมือนกันทุกประการเลยแยกแทบไม่ออกเลยนะฮะ
อ่าโอเคเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสำคัญของมะเดื่ออุทุมพรถ้าใครเคยเจอมะเดื่ออุทุมพรต้นใหญ่ๆกู
ค่ะ
เราจะเห็นได้เลยว่ารากเขาที่เป็นรากที่ดึง ลำต้นเขาจริงๆให้คงอยู่เนี่ยก็คือรากเมนที่ ออกข้างแผ่ออกข้างๆคล้ายๆกับสลิงเลยกู
แผ่ออกไปที่ผิวดิน อ๋อ
นะฮะอันนั้นคือตัวยึดเลย
โอเคเลย
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรากแก้วเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว
ค่ะ
นะก็เหมือนกับต้นที่คุณเห็นเนี่ยต้นเนี้ย อันนี้ก็คือไม้ จากกิ่งตอน
อ่า
อันนี้ก็คือไม้จากกิ่งตอน
ค่ะ
แต่กิ่งตอนพวกนี้เป็นกิ่งตอนที่ มันงอกจากใต้ดินแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
นะฮะมันจะไม่เหมือนกับกิ่งตอนที่ตอนเสร็จแล้วเราเสียบใส่เลยเพราะอันนั้นคือลำเป็นลำของกิ่งตอน
ค่ะอย่างนี้ที่น้าหนวดตั้งไว้อย่างเงี้ยอย่างต้นนี้ก็คือเตรียมเอาไว้ทำต่อ
อันนี้ไว้ทำตอนนี้เสียบในนี้เลย
ค่ะอ๋อ
นะอันนี้ก็เสียบในนี้เลย
ก็เอาวางไว้ทั้งถุงชำเลย
วางในถุงชำมาเดี๋ยวรากนี่ตัวนี้รากทะลุแล้วเนี่ยยกไม่ขึ้นแล้วนะฮะ
ทะลุแล้วยึดไปแล้วเรียบร้อยโอเค
รากทะลุไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะครับอันนี้ก็คือถามผมว่ามะเดื่ออุทุมพรที่เป็นต้นตอน
ค่ะ
มะเดื่ออุทุมพรที่เป็นต้นปักชำมะเดื่ออุทุมพรที่เป็นต้นเมล็ด
ค่ะ ค่ะ
มีความแตกต่างกันหรือไม่นะฮะสำหรับผมก็คือคุณภาพไม่ได้แตกต่างกันเลยฮะ
ค่ะ โอเคเลย
อาสับนี้นะโกเนาะ
ค่ะเข้าใจแล้ว
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ก็มันมาจากประสบการณ์ด้วย
มันมาจากสิ่งที่เราปลูกนี่แหละ
ค่ะ
ก็คือเราปลูกแล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านตอนนี้บางคนเนี่ยมีอุทุมพรอยู่ต้นเดียวกู
ค่ะ
พอมีต้นเดียวเสร็จผลมันก็ไม่มีว่าจะเพาะเมล็ดก็ไม่มีผล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ไปตอนเลยตอนแค่คืบเนี่ย
แค่คืบเท่านั้น
แล้วก็เอาลงมาปลูก
ค่ะ
นะเนี่ยตอนเสร็จแล้วเอามาปลูกแบบเนี้ย เนี่ยเอามาปลูกไว้แบบเนี้ย
ค่ะ
เห็นไหมฮะตอนเสร็จแล้วเอามาปลูกแล้วเวลาเราปลูกเดี๋ยวถ้าสมมติเราไม่เอาข้างบนปุ๊บเนี่ยเราให้ต้นที่อยู่กิ่งข้างล่างสุดเนี่ยมันแตกขึ้นมาใช่ฮะ
เขาขึ้นมาอื ม
เพราะฉะนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเราสามารถที่จะสลับปรับเปลี่ยนได้อะไรที่เรามีเยอะเราก็ใช้ตัวนั้นอะไรที่เรามีน้อยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเช่นการตอนการอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์อย่างที่บอกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกันในหนวดใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
วิ
ย
ว